ข้อ สิบหก ข้อ สิบหก ก็จะเป็นเรื่อง Matrix นะ เรื่อง Matrix ข้อนี้ก็ให้หาค่าของ det B ว่ามันตรงกับ det A ในรูปแบบไหน สรุปง่ายๆคือต้องหา det ทั้ง A และ B อ่ะ det ก็จะเป็นค่าคงที่ที่เอาไว้ใช้เช็ค inverse ถ้าอธิบายง่ายๆ แล้วก็ อ่ะ ก็ลองมาดู det B ก่อนว่า det B มันมีค่าเท่าไหร่ ก็เริ่มจากลอก Matrix B มาเลย แล้วก็เอาสองแถวแรกมาต่อท้าย คูณลง เนี่ย คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นก็ติดลบ ก็จะได้ A B ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นบวก B C ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นบวก C A ยกกำลังสอง ต่อไปด้านบน ด้านบนก็จะเป็นลบ B กำลังสอง C อันนี้ก็จะเป็นลบ A C กำลังสอง อันนี้ก็จะเป็นลบ A กำลังสอง B ทีนี้ก็มารวมกัน ก็จะเป็น A B ยกกำลังสอง ลบ A ยกกำลังสอง B บวก B C ยกกำลังสอง ลบ B ยกกำลังสอง C บวก C A ยกกำลังสอง ลบ A C ยกกำลังสอง ถ้าลองดึงตัวร่วมก็จะเป็น A B คูณกับ B ลบ A บวกกับ B C วงเล็บ C ลบ B บวกกับ A C วงเล็บ A ลบ C โอเค นี่คือค่าของ det B นะ ค่าของ det B ต่อมามาเช็ค det A บ้าง det A ก็คูณลงเหมือนกันสามครั้ง ลอก det A มาแล้วก็เอาสองแถวแรกมาต่อท้าย คูณลงก็จะเป็น A B ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสอง C บวก B C ยกกำลังสองอ่า ด้านบนก็จะเป็นลบ B กำลังสอง C ลบ A C กำลังสองลบ A ยกกำลังสอง B พอเอาค่ามารวมกันก็จะเป็น A B ยกกำลังสองลบ A ยกกำลังสอง B บวก A ยกกำลังสอง C ลบ A C ยกกำลังสองบวก B C ยกกำลังสองลบ B กำลังสอง C ซึ่งมันเหมือนกันเลย ทีนี้ก็สรุปได้แล้วว่า det A กับ det B มันเท่ากัน แต่บางครั้งก็จัดรูปไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย เพราะบางทีมันใช้ต่อ แต่ข้อนี้มันได้คำตอบเลยนะ ก็ตอบ det B ก็เท่ากับข้อหนึ่ง det A จัดรูปไม่เสียอะไร A ลบ C บวก B C C ลบ B เหมือนกันเป๊ะ โอเค ตอบข้อหนึ่ง